หลวงตามหาบัวผู้อาจหาญในการแสดงธรรม เรามาดูกันว่าหลวงตาท่านจะพูดว่าอะไร
อาตมากำลังสร้างกุฏินะโยมอาตมากำลังสร้างโบสถ์นะโยมอาตมากำลังสร้างศาลานะโยมอาตมากำลังทำถนนเข้า เข้าวัดนะโยมอาตมากำลังปูอิฐปูพื้นเลื่อมพับพับพับเข้าที่ศาลานะโยมโยมจะได้กี่บาทโยมนั่นได้กี่บาทเอามาทำนี่ให้เรียบราบสวยงามสวยงามบ้ามาอะไรภาษาอิฐมันขัดขึ้นที่ไหนมันก็คืออิฐนั่นแหละเนี่ยคือปูนมันไม่สง่างามอะไรที่ไหนมันก็กำลังเป็นบ้าพระกรรมฐานเราเวลานี้พระลูกพระหลานเนี่ยพากันพินิจพิจารณาหลวงตาตายแล้วไม่มีใครเทศอย่างนี้นะ อืมเราจะเทศในวงที่ควรเทศวงที่ไม่ควรเทศปล่อยมันจะไปไหนช่างพ่อช่างแม่มันเราไม่สนใจกับมัน เราจะพูดเฉพาะคนที่จะเป็นสาระประโยชน์เท่านั้นที่จะเป็นสาระ